สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับบ่ำในช่อง Bumble Blink อีกแล้วนะคะ วันนี้บ่ำมีไอเทมตัวหนึ่งจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ซึ่งส่วนตัวของบ่ำเนี่ยได้ใช้ไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ก็เหมือนแบบแค่ลองเฉยๆอะไรประมาณเนี้ย ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคเลยอะมันราคาเท่านี้คือมันทำไมถึงทำได้ขนาดนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ มาสคาร่าตัวนี้เลยค่ะ ชื่อของมาสคาร่าตัวนี้นะคะก็คือเบฟรีนะคะ ตัวนี้เป็นสินค้า pre-order นะคะ ที่บ่ำ pre-order มานะคะในราคาแบบ ยี่สิบ บาท คือด้วยความที่บ่ำเห็นว่ามันเป็นมาสคาร่าที่แบบหัวเล็กเนี่ยหัวเล็กเนี่ยทุกคนดูดิประมาณเท่านี้เองอะ นี่นะคะ ขนาดของเขาจะอยู่ที่ สองจุดห้า มอมอนะคะ เป็นหัวแบบไฟเบอร์นะ เคลมของเขาที่เขาได้บอกมาอย่างนี้นะคะ เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะคะ ซึ่งมันก็จะแปลออกมาได้ประมาณว่า มาสคาร่าตัวนี้นะคะ ก็จะช่วยให้ ขนตาเนี่ยดูมี volume นะคะ แล้วก็เป็นแบบ waterproof แล้วก็ไม่เลอะนะคะ ไม่เลอะเปรอะเปื้อนแน่นอน แล้วก็ได้ลุคแบบ natural นะคะ เป็นลุคที่แบบเป็นธรรมชาติธรรมชาตินะ แล้วก็หัวแปรงเนี่ยเป็นไฟเบอร์นะคะ แล้ว texture ของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบ creamy creamy นะคะทุกคน แล้วมันก็ง่ายต่อการล้างออกด้วยนะคะ และที่สำคัญข้อสุดท้ายเลยก็คือผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้นะคะ ไม่ทดลองกับสัตว์นะคะ ซึ่งแบบเฮ้ย คือมันดีมากเลยนะทุกคน แล้วก็ราคาแค่ ยี่สิบ บาท ยี่สิบ บาทเองทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตัวนี้ดีอย่างนะคะ ที่เขาบอกวันหมดอายุมาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็คือบัมแกะลองใช้แล้วก็คือจะเป็นสีน้ำตาล แล้วตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยบัมจะมาลองใช้สีดำนะคะ ตอนนี้บัมไป ดัดขนตามาข้างนึงก่อนนะคะ เพื่อที่จะมา ลองปัดสีดำตัวนี้ให้ทุกคนดูกันก่อนนะคะทุกคน อ่าเดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคนหัวแปรงของเขานะคะ เล็กมาก
การที่มันเป็นแบบมาสคาร่าหัวเล็กๆอะค่ะ มันจะแบบ ทำให้ เลอะยากนะคะ แล้วก็ปัดง่ายมากๆด้วยนะ เฮ้ยเอาจริง เฮ้ยคือมันแบบ มันได้นะเนี่ย มันแบบเฮ้ยทุกคน แค่รอบเดียวเองมันยาวขนาดนี้เลยเหรอ อ่า ดันดันมันหน่อยนะคะ เพราะว่าเหมือนหัวน้องเขาก็จะแบบด้วยความที่เล็กอะเนาะเออ
โอเคค่ะทุกคน บ่ำก็ปัดไปแล้วนะคะ ข้างหนึ่งนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย อันนี้ข้างที่ยังไม่ได้ปัดนะคะ แล้วก็อันนี้คือข้างที่ปัดแล้วนะคะ นี่ความยาว อันนี้ความยาวของเขานะคะ นี่นะคะ บ่ำปัดอยู่ประมาณ สามสี่ รอบได้นะคะ ทุกคนก็จะต้องมีความอดทนกันนิดนึง ด้วยความที่หัวแปรงของเขาเล็กนะคะ นี่เลย มันจะแบบเออธรรมชาติจริงๆนะ มันไม่ได้ดูแบบหนา มันจะแบบ มันจะยาวแล้วก็ เรียงตัวกันเป็นเส้นนะคะ ไม่ติดกันเป็นก้อนๆ อืม แต่ว่าก็จะแบบว่าไม่ได้สะพรึงอะไรขนาดนั้นนะคะ นี่เลย โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้บ่ำก็ไปปัดมาอีกข้างหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้แบบขนตาแบบธรรมชาติธรรมชาตินะคะ ไม่ได้หนาแล้วก็แบบ ไม่ได้งอนเด้งอะไรขนาดนั้นนะคะ มันก็จะแบบยาวๆแบบเนี้ย เออ มันธรรมชาติจริงๆนะคะ และในระหว่างที่ปัดนะคะ ทุกคนก็ต้องใจเย็นนิดนึงนะคะ เพราะว่าอาจจะหลายรอบแต่ว่าเออผลลัพธ์ที่ได้มันก็แบบ คุ้มราคาอยู่นะคะ ยี่สิบ บาท ได้ขนาดนี้ผมว่าก็เออ ก็โอเคแล้ว อ่า แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ที่อำอยากจะบอกก็คือ อยากให้ ทุกคนนะคะ ดัดขนตาแบบดีๆเลยนะ เอาแบบงอนๆเด้งๆเลยนะคะ แล้วก็ค่อยปัดนะคะ มันจะได้แบบเออดูดูสวยมากขึ้นนะคะ ทุกคน ส่วนสีน้ำตาลนะคะ บัมจะลองเอามาปัดขนคิ้วดูนะคะ ดูว่ามันจะเป็นยังไงนะ
ค่อยๆปัดนะคะ เดี๋ยวเผื่อมันเลอะ
นี่นะคะทุกคน บอกว่ามันก็โอเคอยู่แหละ มันก็ได้อยู่นะคะ นี่ แล้วจะบอกว่าคือแห้ง แห้งไวมากเลยเนี่ย นี่ นี่ ก็โอเคอยู่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน จะเป็นแบบนี้เลย สีน้ำตาลเขาโอเคอยู่นะคะ มันเข้ากับสีผมแบบด้วยดูสิ นี่ และวันนี้นะคะ บ่ำก็ขอจบคลิปการรีวิว เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ทุกคน หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ แล้วถ้าเกิดใครสนใจก็ลองไปหาซื้อหรือว่าเอ่อลอง pre-order ดูกันได้นะคะ ในราคา ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ ทุกคน ลองเอาไปใช้ดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บ่ำเป็นกำลังใจให้บ่ำด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ